เดี๋ยวผมก็เอารถจอดที่บิ๊กซีผมก็จะเดินกลับบิ๊กซีแล้วก็กลับบ้าน ก็ผมฝากก็แล้วกันนะร้านร้านอยู่ที่
แหม
รามคำแหงซอยยี่สิบสี่เข้ามาประมาณห้าร้อยเมตร
พ่อไปตัดผมนี้ไม่ค่อยสนใจกันเลยนะ
บิ๊กซีเป็น
แหม
ชื่อร้านอะไรนะ
ทำไม
ร้านลี
ซอมบี้บอกไม่ชอบไอ้พ่อเซ็ตผมเลยอืม
ร้านอะไรนะ ผมแข่งนะอีก
นะหญิง หญิง หญิง มาสวัสดีดิมาสวัสดีคุณปู่คุณย่านี่สวัสดีคุณปู่คุณย่าค่ะสวัสดีคุณปู่คุณย่าตอนเช้า สวัสดีคุณปู่คุณย่าสวัสดีพ่อกับแม่สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม คุณนายคุณนายมองคิ้วขมวดแล้วนะคุณนายมองคิ้วขมวดแล้วนะหญิงเธอจะไปกวนอะไรคุณตาเยอะแยะขนาดนั้น หญิง เอาแล้วนี่เธอออกไงนี่เธอเป็นเจ้าหญิงไม่ใช่เลยเนี่ยนี่นี่นี่ใส่นี่ดิ เออเออตัวเองเป็นเจ้าหญิงโอ้เจ้าหญิงโอ้ยเจ้าหญิงแจ่มจันทร์ <laughs> สวยจังเลย <laughs> ดูซอมบี้มองดิ เอาของหนูไปใส่ก็ให้แบ่งให้หญิงเขาสวยมั่งดิโอ้โหหญิงเธอทั้งสวยอะไรอย่างงี้งามเพลิดพิงในปัตตภี <laughs> หญิงว่าเฮ้ยอะไรตา หนูยังไม่อยากสวย สมัยซอมบี้มองแบบ ซอมบี้ซอมบี้เธอมองอะไร อืมยังไงอะ ฮะยังไงอะ <laughs> ก็พ่อให้ไอ้หญิงเขาลองใส่ดูไงอืมคุณนายคุณนายเขาทานข้าวเสร็จแล้วทุกคน อืมคุณนายคุณนายเขาจะมาดเข้มเวลาคุมกับหญิงเนี่ย เวลาอยู่กับผมนี่แบบอืม มันไส้เลย โอเค พวกเธอ พวกเธออ่าดูเอเล่นกันตรงนี้นะไม่ใช่เล่นดิเธอดูแลหญิงด้วยนะซอมบี้ฉันจะเข้าไปดูนี่ก่อน ไปดูเด็กๆข้างหลังนะเป็นยังไงหญิงที่มันหมุนมงกุฎที่เธอจะมากัดเฉยเลยอืมดูดิพังอีกแล้ว อืมหญิงนี่จอมซนจริงๆเลย โอเคดู ดูคลิปคุณตาไปก่อนนะโอเคนะเดี๋ยวตาจะไปหาพวกพี่ๆเธอก่อนนะโอเคฝากฝากขอบไอ้ฝากหวัดดีพี่ๆดิอืมตาหนูอยากไปเที่ยวหนูอยากไปข้างหลังไม่ต้องไม่ต้องโอเคจ้ะโอเคตาไปข้างหลังละโอเคสวัสดีครับผมคือ เอฟ ซี เขาอยากเห็นเขาอยากเห็นนะน้องโชคอ่ะโอ้โห อ๋อ มาเวลก็อยากให้อุ้มเลยมัน ทำไมเธอหนักจังเลยอ่ะ มาเวล ไม่ไหวทุกคนมาเวลโคตรหนักเลยอ่ะ มาเวลหนักเธอหนักอ่ะ เธอลดความอ้วนด่วนเลยนะ ความอ้วนลดด่วนเลยนะ นาโนะ นาโนะ อาทินะ โอ้ยแม็กกี้แม็กกี้ แม็กกี้บางทีเรา แม็กกี้มาออกแม็กกี้ แต่แม็กกี้ไอ้นาโนะ นาโนะ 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 เมื่อกี้ไปก่อนเมื่อกี้ไปก่อน เมื่อกี้ พวกเธอไปก่อน สวัสดีวันเช้าวันพฤหัส วันนี้คือตอนนี้หญิงกับคุณนายอยู่ในบ้านครับเดี๋ยวผมก็ต้องรีบเข้าไปเพราะผมกลัวเขา ไป ปีนป่ายอะไรสักอย่าง ตอนนี้ผมอยู่กับอ่า ชายมาเวลชายมาเวลที่หนักมากที่ล้มผมลงได้อะมาเวลฉันอุ้มเธอไม่ไหวฉันตกลง เออทำไมเธอน่ารักจังเลย แหมน้ำโชคแหมคู่กันเลยนะแหมดูดิเขาน่ารักเขานะแหมยายสแลนแตน เธอนี่แบบเกี้ยว แปนแปดหลอดไม่ยอมมันนี่เลยนะ เมื่อกี้ คนตอนนี้เป็นเวลา อ่าน่าจะเจ็ดโมงแล้วนะ เด็กๆเขาก็ผมต้องออกมาแบบว่าเล่นกับพวกเขาเหมือนปกติไงเดี๋ยวเขาจะรู้สึกน้อยใจ ใช่ไหมว่าผมหายไปนานเนี่ยผมก็ไม่หายไปนานบางทีผมก็อยู่กับหญิงกับซอมบี้ข้างในผมก็จะพยายามออกมาบ่อยๆเพื่อให้เขารู้สึกเหมือนเดิมใช่ไหมใช่ไหมน้ำโชคสุดหล่อสุดหล่อข้างตาเอาก็ตาก่อนนิดนึงอืมอืมเส้นใจ เส้นใจเส้นใจของตา
ที่มีรายชื่อก็ขอให้ท่าน ไปชำระเสียภาษี ที่องค์การบริหารส่วนตำบล วันนี้หรือวันพุธเหลืออีกสองวันนะเจ้าบนว่าบ่ให้เกินเดือนเมษาถึงประชาสัมพันธ์ พ่อแม่พี่น้องของเฮาตามที่ประกาศไปนะเจ้าก็ขอให้ไปชำระเสียภาษีเนี่ยนะเจ้าเปิดบ่ให้เกินเดือนเมษานะเจ้าสองวันนะเจ้าสวัสดีเจ้า
ทีหลังก็ทีหลัง อ๋อโอ้ นี่เจ้าเนาะ ไม่มีอะไรมากอดกันเล่นเฉยๆ ยังไม่ได้ขออนุญาตนะเนาะ อ่ะเด็กๆมันลงกันนี่นี่ไม่ได้กันมันลงกันนะ พี่หมอ พี่หมอกด ยิงเนาะ ฝากตัวทั้งสองด้วยระวังระวังระวังโต๊ะร่วงนะ มาดิ ไปมาเยอะ ดูอยู่ เจ้าป่า ตอนนี้เด็กๆก็ เล่นตามปกติประจำวันของเขาเห็นไหม ส่วนโอ้แจ็คสัน มากอดเลยข้างหลังตานี่โอเคโอเคกอดก็กอดโอเคจ้ะ นาโน เยสกาแลต แหม นาโนเธอเตรียมตัวนะอีก ไออีกประมาณกี่วันนะวันจันทร์หรือวันอังคารในวันที่สอง นะเธอ นี่ทำเป็นรู้ไม่ชี้ ดู ดูพี่มาร์คพี่มาร์ค พี่มาร์คทำอะไร โอ้ตา โอ้ยผมเหนื่อย ดู มาเวลไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทำไมลุกไม่ขึ้นเหรอหนักเหรอ หนักเหรอ <laughs> ลุกไม่ขึ้นเหรออืมไอ้อ้วนไอ้อ้วน <laughs> แหมแหมไอ้อ้วนลุกแล้วอืมตาว่าผมอ้วนเหรอผมโอ้ผมลุกเห็นไหมผมโชว์หุ่นนะ ดูดิ โอ้มาเวลเขาน่ารักนะคนปุกปุยเลยนะ เขาจะคอย คอยเขาจะไขว้กับใคร ผมมองนำโชคแล้วเขากำลังมองว่านำโชค เธอนี่เป็นคู่แข่งฉันจริงๆนะ ทั้งหุ่นทั้ง ทั้งหุ่นทั้งขน เพียงแต่หน้าตานำโชคเขา เขารอ เขารอไปมา มาผู้ดี มาเวลว่าจำไว้ อ่าแม็กกี้เธอเนี่ย เอาอะไรมากินอ่ะ กระดงกระดาษ เธอนี่นำโชคนี่เธอนี่ ลูกทุ่งมากเลยเธอเนี่ย เหมือนพี่ๆเขาเลยแต่เธออ้วนนะ อ้วนหนักด้วย ไม่ใช่นำโชค แม็กกี้เธออ้วนมาก แม็กกี้ เขาไปนอนกันแล้ว มาเวล มาเวลเธอไม่ต้องไปเล่นนะ ไม่ต้องไปเล่นโคลนนะ โอเคนะมาเวล โอเค เดี๋ยวตาเข้าไปบ้านก่อนนะตาไปดูหญิงก่อนโอเคนะครับตาอืมฝากบอกน้องหญิงด้วยนะบอกว่าพี่มาเวลเป็นห่วงจ้าจ้าโอเคนะมาเวลนะโอเคมาเวลน่ารักเสมออืมน่ารักมากหญิงเขาก็คิดถึงคิดถึงพี่มาเวล คิดถึงพี่อื่นๆด้วย โอเคนะตาหอมที หอมดิหอมแก้มดิ หอมดิ อืมชื่นใจมาเวล <laughs> ถ้ามันยิ้มเด็กน้อยอืมดูเด็กน้อยดิ อืมยิ้มปากสีชมพูเลย <laughs> อันนี้ยิ้มเลย อืมคุณนาย คุณนายมาอ้อนผมแล้วทุกคน อันนี้ผมรู้นะอ้อนจะไปหา หาไอ้หก ไอ้เด็กๆทั้งหกข้างหลังบ้านนะฉันรู้ว่าเธอจะอ้อนไปแต่ไปก็ไปแป๊บเดียวอะ เพราะว่าเขาเพิ่งกินไอ้ข้าวไปอะเขาจะไป อ้วกให้พวกนั้นอะผมเคยเห็นอยู่เขาไปเขากินอะไรอร่อยๆเขาจะเป็นอย่างเงี้ยซอมบี้อะอยากจะไปแบ่งให้ลูก เขากินอิ่มกันแล้วเขามีอาหารเม็ดเขาไม่กินละอาหารอะไรเนี้ยนะไม่ต้องห่วงเขาเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวเอ้ยเดี๋ยวค่อยไปหาเขา นะโอเคไหม อืม อะไรของเธอ คุณนาย นะพวกมันตุ้มตามกันนะ ซอมบี้อะไรของเธอเนี่ย ไปก็ไปโอเค อ่ะ ทุกคนไปแล้วพอดีเมื่อกี้หญิงเขาอยู่ในห้องผมก็เลยรีบปล่อยซอมบี้ออกมาเลย เห็นไหม เมื่อกี้นางอ้อนผมนางอยากออกมา ดูนะ นางจะมา เขาเรียกว่าอะไร เอาไม่อ้วกเนี่ยปกตินางจะอ้วกนะ นางมาเฉยๆนะ นะโอ้ยดูคุณหญิงนาโนะ อะไร อะไรหญิงหญิงหาแม่เขาแล้ว ไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอเค